เตระโสยะถาสัพเพติโยทิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเต ตราโยสุขีทิขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพระลังสุขใจสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งมีความสุขธุรกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดี ขอเจริญ
ศรีย่านยามเช้าครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดศรีย่าน เราจะมา เรียนรู้ว่าที่ตลาดศรีย่าน มีอาหารอะไรอร่อยๆชุมชนและวัฒนธรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตามมาดูกันครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาทางถนนศรีย่านนะครับเป็นถนนนครชัยศรี ตัดกับแยกสามเสน ก็เดินผ่านร้านทองศรีย่าน ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ศรีย่าน โรงรับจำนำศรีย่านครับ เราจะผ่านมาถึงหน้าตลาด สดศรีย่านแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าตลาดสดศรีย่าน ตลาดศรีย่านครับยังใช้สอเสือ รอเรือสระอีนะครับสมัยนี้เป็นสอสลาแล้วเดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะ อร่อยครับร้านนี้ ผมทานหลายครั้งแล้ว เดินต่อเข้ามาในตลาดครับ เดินตรงเข้ามาในตลาด จะมีอาหารอร่อยๆ ร้านบะหมี่หัวโต อันนี้ร้านมุ้ยอาขนมจีนไหหลำ ตอนนี้ก็ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ อร่อย ผมทานประจำ ตรงนี้ก็เคยเป็นโรงหนังเก่าตอนนี้น่าจะเป็น คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ไปแล้ว นี่ครับ ร้านบะหมี่หัวโต และขนมหวานนี่ ร้านนี้ อร่อยครับ หวานดี ราดหน้าผัดซีอิ๊วเจ้าเก่า คนไม่ค่อยรู้ครับ ว่าศรีย่านนี่ก็ มีร้าน ราดหน้าอร่อยอร่อย นี่ ยอดผัดในฮ้อ บอกเลยว่าไม่แพ้แบรนด์อื่น ราคาอาหารก็ธรรมดา 40 พิเศษ 45 มากันได้ มาศรีย่านแล้ว ศรีย่านมีอะไรบ้าง คล้ายๆเยาวราช เยาวราชมีศาลเจ้า ศรีย่านก็มีศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้าปึงเถ่ากงมา เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สามเสนซอย 19 นะครับ เดินเข้าไปดู ไอ้ทอดผัดไทย
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady.
ศาลแขวงดุสิตครับ ศาลแขวงดุสิต เดินมาศาลเจ้าปึง ถึงแล้วครับ น้ำขึ้นนิดหน่อย
คอยไม่ว่าจะลง ลองส่งเสมา
คนก่อนนี่ ทะเล ลมไม่เข้า
ศาลเจ้าปึงเถ่ากงอำเภอดุสิตจังหวัดพระนครนะครับก็ยังใช้ชื่อว่าจังหวัดพระนครซึ่งปัจจุบันใช้ว่ากรุงเทพแล้วนะ นี่ก็เป็นโรงงิ้วนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้ว เป็นโรงงิ้วของศาลเจ้าครับเวลามีงานก็จะมีงิ้วมาเล่นให้เจ้าดูครับ นี่น้ำขึ้น จะเรียกว่าน้ำขึ้นหรือว่า น้ำรอระบายก็ได้นะ ปลาดุกครับปลาดุก
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come.
สวัสดีครับเฮีย
อ่าถ่ายไปก่อน
ครับเฮีย
ถ่ายไปก่อนนะเดี๋ยวบอกให้
ครับเฮีย อันนี้ครับ
องค์กลางก็อากงอาม่า
ครับเฮีย อ๋อ
อันนั้นจะขอเกี่ยวกับการงาน ขอเกี่ยวกับการงานค้าขายอะไรเนี่ย
อากงอาม่านะตรงไหนครับเฮียอยู่สุดเลยเหรอ
งาน เนี่ยข้างในเนี่ย
อันข้างในนี้นะเฮียนะ
ข้างในเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละข้างในนั่นน่ะที่มีม่าน
อืม อันนี้ผู้ที่จะมา กราบไหว้นี่ก็ขอเกี่ยวกับ
ขอเกี่ยวกับการงานคดีคดีอะไรพวกเนี้ย
การงานคดีนะเฮีย อันนี้ก็ศาลเจ้ากวนอูครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นศีรษะจระเข้ ไม่ทราบว่าประวัติความเป็นมายังไงครับ เดี๋ยวลองคุยกับเฮียน้อย
อันนั้นองค์เต่าจระเข้ก็ขออายุกับสุขภาพ
หมายความว่าไงครับเฮียอันนี้ได้มาจากไหนครับ
องค์ปู่เอี้ยขออายุกับสุขภาพ
ไม่แล้วอันนี้เป็นหน้าจระเข้ป่ะครับเฮีย
จระเข้กับเต่าองค์จระเข้กับองค์เต่า ขออายุกับสุขภาพ
อ๋ออันนี้ขออายุกับสุขภาพ แล้วความเป็นมาเป็นไงครับเฮีย
ก็ลอยน้ำมาตามอากงมาไง ก่อนที่จะเชิญอากงขึ้นมา แต่พออากงเชิญอากงขึ้นมา องค์เต่าองค์จระเข้ก็มาอยู่ปากคลองเนี่ย ปากคลองสามเสนเราเนี่ย
หมายความว่าที่ลอยน้ำมานี่ยังมีชีวิตอยู่
น่า
จะ เฮียขอบคุณมากนะเฮียที่ให้คำแนะนำ
น่าครับผม มา
ครับผมขอบคุณมากครับเฮียสวัสดีครับเฮีย
ครับผมครับครับครับ
เดินออกแล้วครับ ข้างในศาลเจ้า ด้านนอกนี่เป็นศาลยุติธรรม ใกล้กันเลยครับ นี่ก็เดินมาถึงท่าพยับนะครับ สมัยก่อนที่นี่ก็เป็นที่ โรงเรียนว่ายน้ำของผม 7-8 ขวบก็โดดน้ำกันแถวเนี้ยครับ ลูกเด็กศรีย่าน ก็ว่ายน้ำเป็นก็ที่เนี่ยแหละมาศรีย่านก็ หาของกิน เดินเล่นออกกำลังกายไปด้วย ถ้าเมื่อยเดี๋ยวไปมีสามล้อให้นั่งครับ รถตุ๊ก สมัยก่อนเรียกตุ๊กตุ๊กแต่รุ่นใหม่เรียกกันเด็กสามล้อคือเรียกตรงตัวตามล้อของรถ โอเค ข้าวต้มหัวปลาครับ ร้านนี้รสเด็ดเลย บอกเลย สุดยอดเลยร้านนี้ รสดั้งเดิม ยามเย็นก็นี่เลยครับ เด่นก๋วยเตี๋ยวไก่ ลูกค้าร้องแต่ยังไม่ตั้งร้านเลย ถ้าเดินไม่เมื่อย นั่งสำล้อเล่นได้ครับ มีสำล้อให้นั่งด้วย สาหาเฮียง เดี๋ยวไปคุยเจ้าของร้านดูของฝากก็สาหาเฮียงหมูแผ่นหมูหยองนะครับ รสชาติดีครับ สวัสดีครับเจ๊ ขายมากี่ปีแล้วครับ
จะ60 ปีแล้ว
อ๋อครับ <laughs> อร่อยนะเจ๊ชื่ออะไรครับ
ชื่ออิมผาจิเกษม
ชื่อ อ๋อครับใครแวะผ่านมาแถวนี้ก็มาซื้อได้นะครับของฝาก อร่อยครับ60 กว่าปี
อร่อยค่ะทำสดๆใหม่ๆ
ครับผมเอาละครับ เอาละเจ๊แอน
ฮะ
สวัสดีครับ วันนี้เจ๊แอนครับ เจ๊แอนขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมา20 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อขายไงครับเจ๊แอน
ขายไม้ละ7จ้ะ
ไม้ละ7อะไรที่คนทานเยอะครับเจ๊แอน
ค่ะ
อะไรที่คนทานเยอะครับ
ลูกชิ้นกุ้งค่ะ
ลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมร้านนี้มีอะไรเด็ดตรงไหนครับ
เด็ดตรงน้ำจิ้มค่ะ
เด็ดตรงน้ำจิ้มเหรออย่างนี้ต้องลองหน่อยแล้วนะ นี่ลูกชิ้นเจ๊แอนครับ คู่แข่งลิซ่านะลูกชิ้นยืนกิน เจ๊แอนบอกน้ำจิ้มรสเด็ด
ยาอะไรวะ
เยี่ยมครับ
ขายเลยนะ นี่เราไป50นะคะ
เด็ดจริงๆพี่แอน เด็ดจริงๆนะใครมาก็ ปากซอยศรีย่าน3ครับ ศรีย่านอร่อยทุกอย่าง นะใช่ไหมเท่าแก่
ใช่ลูกชิ้นน้ำใส เย็นตาโฟฮ่องเต้
ครับมีอะไรเท่าแก่
ลูกชิ้นป้าแอนซอย3
ลูกชิ้นป้าแอนซอย3แล้วเท่าแก่ว่าอะไรอร่อยที่สุดแล้วศรีย่านเนี่ย
อะไรอร่อยที่สุดอ่ะ
ส่วนมากจะเป็นของเด็กเส้นทั้งนั้นเลยนะต้องกินเส้นนะ
ส่วนใหญ่เกี่ยวกับลูกชิ้นทั้งนั้น
ใช่ อันนี้ก็ติด1 ใน 10เชิญครับ ดู สุดยอดนะมากันนะ ซอยศรีย่าน3ยุทธสารประสิทธิ์ กินเจ๊แอนครับ เจ็บใจมาซื้อกลับบ้าน ยืนกินก็ได้ นั่งกินก็ได้ครับลูกชิ้น อร่อยครับ กาแฟเยอะกล่อง มาถึงย่านของกินเยอะมีแต่อร่อย กินมากออกกำลังกายบ้างแล้วกันครับ